วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมของคณะผู้จัดทำหนังสือบทกวีแห่งชีวิตดวงใจไหลริน ถึงโรงพยาบาลเพื่อประชาชน ซึ่งได้มีการจัดทำพิธีมอบเงินในการหารายได้ จากการจัดทำหนังสือบทกวีแห่งชีวิต ดวงใจไหลริน ถึงโรงพยาบาลเพื่อประชาชน ณ โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยมีครอบครัวกิจ วิวัฒนาการ พร้อมเครือญาติ กลุ่มสีตบุตรสุดที่รัก นิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นิสิตเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น E37 และกลุ่มเพื่อนกัลยาณมิตร ได้ร่วมนำเงินบริจาคสนับสนุนกิจกรรมสาธารณสุขของโรงพยาบาลศิริราช โดยศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวให้การต้อนรับ และแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันหลากหลายภาคส่วน ในการร่วมกันทำบุญ เพื่อนำรายได้ไปพัฒนาปรับปรุงห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลศิริราชให้ทันสมัย จากการจัดทำหนังสือบทกวีเพื่อชีวิต ดวงใจไหลริน ซึ่งรายได้ทั้งหมดเพื่อโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา และโรงพยาบาลศิริราช รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,580,447 บาท พร้อมทั้งได้เล่าตำนานประวัติความเป็นมาของโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลหลวงแห่งแรกของแผ่นดิน และคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งมีหน้าที่หลักในการผลิตบัณฑิตทั้งในระดับปริญญาบัณฑิต และบัณฑิตศึกษา การวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ทางการแพทย์ เผยแพร่ความรู้สู่สังคม และให้การบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขแก่ประชาชนทั่วไป มีชื่อเสียงและผลงานด้านการรักษาพยาบาล รวมถึงงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ทั้งนี้ยังได้กล่าวถึงความจำเป็นต่อการปรับปรุง และพัฒนาห้องผ่าตัดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ที่เป็นความสำคัญเร่งด่วน และยังได้เล่าเรื่องราวความเป็นมาของการได้ถวายการรักษา พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ที่ทางโรงพยาบาลได้ถวายงาน และความภาคภูมิใจในการได้รักษา ช่วยเหลือผู้ป่วยประชาชนทุกคน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น จากอาการป่วยในทุกๆกรณี จากนั้นตัวแทนในกลุ่มต่างๆ ได้พูดแสดงความรู้สึกและความประทับใจในการได้มีส่วนร่วมต่างๆ ในการทำกิจกรรมการหารายได้ จากการจัดทำหนังสือบทกวี ดวงใจไหลริน ถึงโรงพยาบาลเพื่อประชาชน โรงพยาบาลศิริราชในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ หนังสือดวงใจไหลริน เป็นหนังสือรวมบทกวีที่สะท้อนและตีแผ่ตั้งแต่ความงามของชีวิตไปจนถึงความดำมืดของมนุษย์ ให้เห็นความซับซ้อนของชีวิต มาจนถึงการค้นพบความสุข ความรัก และการสูญเสีย อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดผ่านงานเขียนนี้คือ มนุษย์เรานั้นไม่มีใครประเสริฐเลอเลิศ ทุกคนย่อมมีข้อบกพร่อง แล้วแต่ว่าคนผู้นั้นจะยอมปรับให้ตำหนิ หรือความไม่สมบูรณ์แบบ เปลี่ยนไปในทิศทางดีหรือแย่ก็เท่านั้นเอง และในครั้งนี้คุณประสิทธิ์ กิจวิวัฒนาการ ผู้ประพันธ์หนังสือดวงใจไหลริน ได้พาคณะครอบครัว ร่วมกันกราบสักการะ พระพุทธเมตตาศิริราชคุณากร ก่อนการทำพิธีมอบเงินบริจาค เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว กิจวิวัฒนาการ และคณะผู้ร่วมทำบุญในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ จากนั้นในช่วงท้ายของพิธีการได้ร่วมกันมอบเงินบริจาคให้กับศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นจำนวนเงิน 1,506,373 บาท เพื่อนำไปใช้ในกิจการต่างๆ ตามความเหมาะสมของทางโรงพยาบาลสืบต่อไปค่ะ
ครับวันนี้ทาง ศิริราชต้องรู้สึกซาบซึ้งถึงความตั้งใจ ของเพื่อนๆของคุณประสิทธิ์นะครับ ที่ได้สนับสนุนหนังสือบทกลอนที่คุณประสิทธิ์ได้ตั้งใจทำไว้คือดวงใจไหลลิน รวมถึงเพื่อนๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็มี ญาติสนิทแล้วรวมถึงมิตรสหายทั้งหลายที่ช่วยรวบรวมเงินจำนวน 1,506,373 บาท เพื่อที่มาช่วยศิริราชในการปรับปรุงห้องผ่าตัดที่ตึกสยามมินครับ ซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะนำไปใช้ในการปรับปรุงห้องผ่าตัด เพื่อที่หวังว่าอีก 30 ปีข้างหน้า ห้องผ่าตัดนี้จะได้ดูแลผู้ป่วย ทุกๆคนที่มารับการรักษาที่ศิริราชของเราครับ ใน 137 ปีของความเป็นโรงพยาบาลศิริราช ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมาโดยตลอดด้วยความศรัทธาด้วยความมั่นใจว่าที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลของประชาชนคนไทยครับ ผมในนามของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลรู้สึกซาบซึ้งและต้องขอบคุณทุกๆท่านที่กรุณามีจิตศรัทธาในการช่วยเหลือให้โรงพยาบาลของเราจะเป็นโรงพยาบาลของประชาชนตลอดไปครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
เราก็ยังเป็นเหมือนตัวแทนคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะคะ ทุกท่านคงจำได้ว่าท่านเป็น อดีตผู้ว่าหมูป่า วันนี้ได้มาร่วมกับคุณประสิทธิ์นะคะบริจาคเงินให้ศิริราช นี่ก็ จริงหลายคนก็พูดถึงความรู้สึกความอิ่มเอมใจนะคะ ในวันนี้ก็เลย อยากจะเป็นตัวแทน พูดถึงคุณณรงค์ศักดิ์นิดนึงในส่วนที่เกี่ยวกับการบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาล นะคะ ด้วยความที่จินเองเนี่ยก็มีโอกาส ได้ออกพื้นที่กับเขาช่วงที่เขาอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ได้รับรู้ว่าเขาก็เคยพูด กับ ประชาชน ว่าในทำนองตัดพ้อนะคะว่า พ่ออุ้ยแม่อุ้ย ลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่า เวลาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเจ็บป่วย ไปโรงพยาบาลไปหาหมอ พยาบาลรักษาจนหาย พอกลับบ้านพ่ออุ้ยแม่อุ้ย กลับ ไปแก้บน แล้วก็เอาเงินไปถวายวัด ตรงนี้นะคะก็จะมีการเหมือนว่าตัดพ้อน้อยใจนะคะ ก็คืออยากจะให้คิดถึงเรื่องโรงพยาบาลบ้างว่าเป็นสถานที่ที่ช่วยเรา ให้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยผู้อื่นได้ด้วย
วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา มอบเงิน จาก หนังสือของเพื่อนคุณประสิทธิ์กิจวิวัฒนาการ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมนักเรียนกันมา 50 กว่าปี และก็ นำเงินที่จากการจำหน่ายหนังสือ ดวงใจไหลรินเนี่ย เป็นเงินทั้งหมด 3 ล้านกว่าบาท ได้บริจาคไปแล้ว 2 โรงพยาบาล และศิริราชพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสุดท้าย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มาเป็นเกียรติในงาน และช่วยกันมอบเงินจำนวนนี้ และก็จะมีงาน จากนี้ต่อๆไป เป็นกำลังใจให้กับคุณประสิทธิ์
โรงพยาบาลนี่เป็นศูนย์รวมของสรรพสิ่งของชีวิตเราตั้งแต่เกิด แก่เจ็บ และก็ตาย ซึ่งทุกคนจะหนีไม่พ้น นะครับ ในโอกาสนี้ผมขอแสดงความยินดี ที่ได้ร่วม ในการบริจาคเงิน เพื่อในกิจการของโรงพยาบาล และคิดว่าโรงพยาบาลนี้จะต้องอยู่ช่วย เหลือประชาชน ชาวไทยตลอดไปตราบชั่วกาลนานขอบคุณครับ
คุณประสิทธิ์เป็นวิศวกร แต่ว่าท่านเขียนกลอน แล้วก็รวบรวมเป็นหนังสือ บทกลอนนั้นเป็นบทกลอนที่สะท้อนประสบการณ์ตลอดชีวิตของท่านนะคะ เรามาศิริราชในครั้งนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆ เพราะว่าทางโรงพยาบาลนะคะมีความต้องการเงินทุนเพื่อไปปรับปรุงห้องผ่าตัดนะคะ โดยเฉพาะที่ตึกสยามมิน แล้วก็เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ ที่จะลดความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่ดีนะคะ ซึ่งทางล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ได้ทรงมีดำริไว้นะคะ เราเป็นคนไทยหนึ่งคนที่ดีใจที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการทำนโยบายให้เกิดเป็นรูปธรรมได้จริงนะคะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากจะเรียนเชิญพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญอย่างต่อเนื่องกับศิริราชนะคะ เพราะว่ายังมีความต้องการเงินทุนอีกมากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
รู้สึกดีใจและเป็นเกียรตินะครับที่วันนี้ได้มีส่วนในการมาร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็ พวกเราก็ เวลาได้ยินถึงชื่อศิริราชเนี่ยพวกเราก็อย่างที่บอกครับว่า ถ้าใครมารักษาก็รู้สึกว่าหายแน่ๆอะไรเงี้ยวันหนึ่งก็รู้สึกดีใจที่วันนี้เนี่ยในที่สุดพวกเราก็ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือโรงพยาบาลนะถ้าหมออุ้ยบอกว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ในการปรับปรุงห้องผ่าตัดนะฮะเราก็รู้สึกว่ารู้สึกดีใจที่ ได้มีส่วนร่วมในการทำครั้งนี้นะครับ
ผมเองก็เคยได้มาเยี่ยม แล้วก็เคยได้มาใช้บริการนะฮะรวมไปถึงคนที่บ้านก็เหมือนกันนะครับ เราก็ได้รับฟังมาตลอดเลยว่า ทุกบาททุกสตางค์มีค่าไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะฮะก็โรงพยาบาลนี้ทำเพื่อประชาชนนะครับทำเพื่อส่วนรวม เราก็ยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ การบริจาคในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ฟังเรื่องราวของทางคุณหมอทั้งหลายนะครับว่า มันมีความจำเป็นมากนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะเป็น บุญกุศลที่ดีกับท่านที่มาบริจาคท่านอื่นๆด้วยครับ
ครับเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้บริจาคเงินช่วยเหลือผู้คนที่ ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะฮะครับก็ได้ช่วยเหลือคนที่ มากมายไม่มากก็น้อยครับขอบคุณครับ
บรรยากาศในช่วงท้ายเป็นการร่วมกันในกิจกรรมสันทนาการเพื่อความรักสมัครสมานสามัคคี และความอิ่มเอิบใจในคุณงามความดีที่ทุกคนได้มาทำร่วมกันในวันนี้อย่างสนุกสนาน และทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมดีๆที่ทางคณะผู้จัดทำหนังสือบทกลอนดวงใจไหลริน รายได้ทั้งหมดเพื่อการสาธารณสุข 3 แห่ง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเกษตรศาสตร์ ยอดบริจาคจำนวนเงิน 137,037 บาท โรงพยาบาลศิริราช ยอดบริจาคจำนวนเงิน 1,506,373 บาท และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สภากาชาดไทยจำนวนเงิน 137,037 บาท รวมยอดจากการทำบุญบริจาค หนังสือบทกลอนดวงใจไหลริน รายได้ทั้งหมดเพื่อการสาธารณสุข 3 แห่ง เป็นจำนวนเงิน 3,580,447 บาทค่ะ ก็ต้องขอบอกว่าขออนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ดวงใจด้วยใจได้รับรู้ซึมซาบซึ้งซึ่งอนุความ รักแท้ กอดดวงใจใกล้ชิดไว้ดูแล ไหลจากพ่อรินจากแม่ตะวันไว้ ดวงใจด้วยใจได้รับรู้ซึมซาบซึ้งซึ่งอนุความรักแท้ กอดดวงใจใกล้ชิดไว้ดูแล ไหลจากพ่อรินจากแม่ตะวันไว้